สะใภ้นครดงสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนค่ะ มื้อนี้ <coughs> พามาเบิ่งเพิ่นคีบอ้อยคือเก่าค่ะพี่น้อง รถเสี่ยวุฒิ อบต.แคทบ้านหนองมันเนาะค่ะ บ้านหนองมันตำบลคำนาดีเนาะค่ะ ไปใช้ทางพุ่นบ่ วิวสวยงามค่ะพี่น้องบรรยากาศช่วงแลงๆแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ กล่องคือสั่นว่ะ เขียบไปทางไหนเลย ให้ สนบ้านเนาะค่ะพี่น้อง คนงานเพิ่นตัดอยู่ทางพู้นเนาะค่ะทางล่าง มีแต่เฒ่าแก่เพิ่นตัด คนงานไปไสบุ ใกล้สิเต็มแล้วค่ะพี่น้อง เพิ่นไปทำธุระเนาะค่ะก็เลยมาถ่ายออกมาถ่ายคำแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ อิหยังล่ะ อิหยังคือฮ้องทางนี้ อืม อิหยังคือฮ้องมาหั้นนี่ โอ๊ย อิหยังล่ะ ตัดอ้อยพี่เนาะค่ะ อันนี้เพิ่นตัดอ้อยสดเนาะค่ะ ไปเบิ่ง กองอ้อยกัน ว้าย มื่น ย่างในไร่เนาะก็ ก็เป็นตาหวานดีแท้วะ มีแถวหยังนำแหน่ค่ะ เพิ่นเฮ็ดเป็นกอง เรื่องการจ้างก็บ่รู้คือกันค่ะพี่น้อง บรรยากาศวิวแลงๆนะคะ บ้านดงมันนี่ก็ถือว่าอยู่โน่นอยู่เด้เพราะว่าเดี๋ยวไปทางหลัง เห็นเบิดแม่บ้านอื่นเนาะค่ะ กำไรเถอะละเพิ่น โอ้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  โอ้ นกหล่อซะเนาะ รถแรงคนแรงก็รถ ปล่อยเป็นแต่น้ำหนักดีค่ะพี่น้อง มันสดดีเนาะค่ะ โรงงานน้ำตาลอยู่ใกล้ๆบ้านเนาะค่ะก็เลยแบบไปไวมาไวแหน่ ว่าหัวเฮ็ดหยังเนาะบ่ซั่น มีดเป็นตาย้านตาย้านมีดมีแต่ดวงใหญ่ๆ ไปทางใดอีกล่ะ บรรยากาศก็สิจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง นี่เนาะ หมุนเร็วบ่ อ้อยเพิ่นเนาะค่ะอัน เพิ่นน่าสิพอแล้ว เพิ่นว่าตัดมันได้สองรถเนาะค่ะสองคันเนาะ ไปพี่น้องเอ้อ จะตัดดีแท้ว่าอ้อยสั้นข้างหลังเลย อ้อยใหม่เด้อนี่ เมื่อวานนี้เราไปเบิ่งอันเพิ่นขึ้นรถ เอ๊ะอิหยังก็ล่ะ รถขีบไฟไหม้เนาะค่ะมื้อนี้ก็มา อ้อยสดค่ะพี่น้อง อิหยัง พอย่างมันก็สั่นเนาะ สั่นคือเก่าล่ะ อืม อิหยังโปะเปะโปะเปะ
ยังต่อ
อุ้ย รถสิบล้ออิหยังคือหยุ่มยะยาบตาย้านแท้
กระแทกลงนี่
โอ้ยโอ้ย
กระแทกไว้ลง
โอ้เอากำมันกระแทกลง
อืม
ห่วยห่วย เทิมมาทางนี้
มันหนักให้มันเจ็บก็
มันเจ็บ มันใส่ได้หลายบ่
อืม
อิหยังอยู่ดากรถไถรถเข็ดนี่เขาเจ้าเอาอิหยังใส่
ใช่ กี่หินกี่ดินกี่หยังไปซั่นนะ
อิหยังก็ได้ที่หนักติ
อืม
ถ่วงบ่
เออ
เอ้าเขาเจ้ายืนเบิ่งข้อยเฮ็ดหยัง
เจ้าว่าผู้ใด
ไอ้หนูมาถ่ายคลิปซื่อๆดอก
อีกอีก เออ เออ
โอ้ย โอ้ยเจ็บแขว ฮะ อิหยังก่อ อิหยัง
นะ
ไส
ฮะ
ไส
โอ้น
โอ้ มันบะ
เออไปไหวไหม
เออคืออิหยังคือบ่กวาดบ่กวาดออกติ
ก็เดี๋ยวสิเท้าเชิงตัว
อืมใบอ้อยคืออิหยังคืออากลากอยู่ ห่วยมาใกล้แท้ ย้านอยู่เดะ เหยียบถ้วยซะล่ะ อือฮึ เอาใบอ้อยรองล้อรถเฮ็ดหยัง
แต่
นั่นน่ะ โอ้ยเสี่ยวุฒิเลาแหย่เข้าไปว่าหั้น
อ๋อมัน ห้องไว้เพื่อน้ำออกโตออกหยังไปเลยย่านรถพารถหยัง
นั่นรถคาน่ะ
อืม
ไอ้รอดอยากกินไหม
ฮะ
อยากกินอ้อยไหม
เอากินก็กลับไปฮะกินเนี่ย
บ่มีบ่มีมีด
เออ เนี่ยอยู่ข้างรถนะ
อยู่ไส
ข้างรถที่มองกันใต้นั่นแหม มองมงคลหล่อนั่นแหม
อยากซิมไหมอยากกินไหม
ใต้รถตรวจ
มีแขวยำบ่ อืม ไปเบิ่งเขาเจ้าตัดอ้อย อากาศดีค่ะค่ะพี่น้องยังเย็นเย็นเนาะยามแมลงเนาะ นกอีแซวกับบินเซินอยู่ สวยงามนะคะ นะคะนะคะ อืม เฮ้ย สระพร้อมเลย สระให้พร้อม ก็ดีแท้วะ เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆ อยู่โน่นเนาะเนาะ วิวทิวทัศน์สวยงาม
ผมมองรถที่ ผมไม่เห็น ไม่เห็นรถครับ
บ่เคยเห็นเลย
แม่มองรถที่
บอกแล้วติดตามส่องมันเป็นหยังสิมาว่าเขาบ่เคยเห็นรถคีบบ่นี่แหม
สะพ้ายนายเทียบ โอ้ยสะพ้ายเนี่ยก่อน
สะใภ้นครดงเว้ย เจ้าติดตามไป
ตอนนี้เมืองเทียอยู่โทรศัพท์พอมี
โอ้ยไปติดตามเนี่ยไปหนัง
เขาเย่แล้ว
ไปติดตามไป น้องให้นุ่งให้ลูกให้หลานเนี่ยไปหนังอะ
โอ้กับพ่อท่านมีเอ้ย
โอ้ยยามใดสิมีโทรศัพท์
แกท่านซื้อให้อยู่ฮะ จะเป็นจังกันแหละ
โทรศัพท์บ่ทันได้มีโอ้ย มาเที่ยวหน้าสิซื้อมาฝากดอกเที่ยวนี้มันมาฟ้าวโพด
เดี๋ยวแกแกนั่น
แอลแล้วรถอบตแคทเราบ่อึดเงินดอก
พูดว่า
บรรยากาศนอกทงโอ้มันทางพุ่นก็ งามแฮงค่ะ
เราไปที่แรกนะ เราก็ต้องเรื่องนะ เออ ยังอยู่การอาการนะเออ พ่อหมอ
การวิธีเป็นยังไงยังไงบ่
ครับน้ำก็ถามว่าเออเรา ขี่รถทายที่เกียร์กูเขาไปเขาไม่ได้นับแล้วอัน เขาเจ้าก็เลยให้
เขาสองผู้ประจำ
ครับ
เขาเรื่อง
ป๊าดคือเฮ็ดงาม
เขาเขาได้ยัง
ฮะ
เขาเลย
ว่าว่าจังไหน
ว่าหูเรื่องนึงบ่
ก็บ่ หูเป็นบางเที่ย
เกี่ยวกับสมองเหรอ
ถ้าสมองเราอันนี้
มันได้ยี่สิบแปดด้วยหัว
อืมยี่แปดตัน
มันได้ยี่สิบแปดเด้อ เรื่องเราก็ได้ยี่สิบแปด
โอ้เรื่องก่อนจ้า
เลี้ยงก่อนซะ
นี่แต่เฮ็ดมันได้ลงมาเลยต้องกินเลยครับว่าเออถึงอยู่หรอกว่าซั่น
ยี่แปดตัน
ก็ตั้งมาแล้วก็ถึงมึงเสียคืนให้กู
จ้างมาจักบาทนี่จ้ะ จ้างจังใดนี่
มันเป็นมาจาก สองบาทห้าสิบ
คันจังซี่เด้
ก็ตัดเลย
กวางนี่ เป็นเรื่องของกองละสิบห้าบาท
กองละสิบห้าบาทจักลำมันนี่
หกสิบ
หกสิบลำสิบห้าบาท บาทสิบ่นับจนหลงพุ่นบ่
เรื่องของมันเขาก็เฮ็ดมัดละยี่สิบนี่มัน
อืม หกสิบลำ
มัดตัวเดียวยี่สิบลำลำมัดสองลำมัดสามมัด
กองละหกสิบลำ กองละจักบาทว่าห้าบาทเจ็ดบาท
สิบห้า
อ่ายังว่าห้อย
โอ้กองละสิบห้าบาท
นั่นแหละกองสิบห้าสามสิบสามสิบห้า
เอาก็ อ๋อมาตัด มาตัดอ้อยมันจะเป็นหยังเฮา
ตัดไว้
เอาที่แรกนะว่าที่บ่เลี้ยงกับเขาเขาเจ้าเลยจ้างคู่หา
โอ้
โอ้
ธรรมดาเขาจ้างมาละสองบาทนั่นแหละ สองละสิบบาทนี่แหละ
อืม
ว่าเลี้ยงกับเขา
บ่ได้เลี้ยงกับเขาวเขาเลี้ยงกับเขาวจ้างมัดละสองบาท
เลยเออมันย่างย้อนตัวกันแต่ว่ามันแล้วมันเกี่ยวมันแล้วความที่ไม่นี่นี่
อย่าไปหรอก
เออ
รถมันมาแก้ไรทางเนี่ยมันแก้ตัวแก้นี่ก็
โอ้ยเราก็หลายหลายหม่องเนาะ
แต่นี่ตัวน้อยไฟใหม่เขานำมันละ
มันมัน มันมาพาตู้เขาเลยนะ
อืม ไม่อยู่ไปมันนำ
บ่มันสิแล้วบ่แม่นแล้วหรอบ่ไปไหม
เอามาแล้วบ่ให้นั่น
มาแล้ว มากินเงินก็มีเลย มันเอาพวกคนไปเกี่ยวก่อน
อ่าผู้ผู้หนึ่งผู้หนึ่งได้มื้อละจักมัดจักบาท
ว่าพวกเจ้าเจียงเขาเจ้าก็ได้ เฮ็ดหน่อยตอนละเช้าสามสิบกว่าคนเลย
บาท
มันละสามร้อยกว่าสี่ร้อยเจียงเลย
มื้อละสามร้อยกว่า ปล่อยสด
คือว่าเจียงกันสามร้อย
โอ้บ่
โอ้ยหนูมาตัดสิบ่ได้มื้อละห้าสิบบาทนี่บ่ฮอดบ่บุ
บ่ได้เฮ็ด บ่ได้เฮ็ดโดนแล้ว
แต่ว่าเขาความติดความทนของแต่ละคน
แต่ว่าอ้อยมันเป็นตาตัดดีเด้มัน
ถ้าชอบก็ตัดอยู่
มันเป็นตาตัดดีเด้
ควายนี่ลำไม่ได้ก็มันหนา
อ่า
นะเอาหนาตัวมันดี
เพราะมันยาว
ไปเนี่ยแต่ว่ามันยาวเนาะ
คนมันจะดูเสียนอยู่
แม่นจ้ะ
หัวมันก็ต้องหล่อลอง
หัวไปตรงนั้นหวะ ที่ว่าไปตัดหน่อย
วันวันอยู่ที่
ไปแล้วไปวันนี้ละ
ไอ้ป่าบ้านนี่เลยเงินของผมเนี่ยที่บาทไอ้ตาน้ำไม่ยัง
ว่ามันอยู่นะบอแล้วบอกให้ไปสูบอยู่ โอ้บรรยากาศท้องฟ้าสีงามแห้งพี่น้อง ก็เจ้าขึ้นเต็มก่อนนะคะ เดี๋ยวเพิ่นสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเที่ยนึงนะคะ ว่า ใกล้ๆสิเต็มพุ่นละเนาะอันนี้มันก็ ยังว่าท่านได้เต็มปานใดเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสะใภ้นครดงขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ